เอ้ เรียบร้อย โทษเลยมาหนึ่ง เออมาหนึ่งสองสาม เอาอีก
เท้าเท้าเท้าเอาไหมเอาไหม
หนึ่งสองสามอ้า ขอชนะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอ้าเห็นบ่
หนึ่งสอง เอา
กวดเรียบเลยสามคนนี่
ลงเมฆลงเมฆอ่ะ ลงเมฆ บ่ได้เด้บ่ได้เด้เพ่เขาชี้บ่ได้เด้
บ่ สิ
กวาดเรียบเลยบ่เนาะ
กวดเรียบเลยฟาดเรียบเลยเด้อหนึ่งสองสาม
แน่
อ้า
อย่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มไหม้รถเนี่ย
เริ่มไหมไปนี่นะ
เริ่มไหม
ตายเนี่ยน้องเมฆค่อยบาทนี่
เอา เริ่มไหม้รถคำนี้น่ะ
ตาย อืม เจียวบ้านน้องตูนก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
ไปเอาเลยเฮ้ย
โอ้ย
เจ้าจะคิดว่าก่อนจะถึงเจ้าไปอ่ะ ครั้งแรกครั้งแรกได้กินเฮือนน้องตูนกินเฮือนน้องตูน
เพื่อนน้องยังอยู่
ตาย
เอาไหม
อ้าว
โอ้ย
โว้ลายกันแล้ว มาเด้อมาเด้อ
มากินเมี่ยงเด้อกินซุป
เออ
กินกินเมี่ยงเพื่อนนั่นแหละก็
จะเมี่ยง
จะเมี่ยงเออ
จะเมี่ยงเยอะ
จะจะส้ม
จะเมี่ยมจะเมี่ยม
จะหยะเยอะ
จะจะม่วงจะม่วง
อืมจะหยะม่วง
คือว่าคักแท้
อายเพิ่นเลย
เอาไม่เอาไม่ดูน้องว่าไม่ดู
อ๋อโอ้ย
คือเพชรแท้บ่ปอกกัน
จะเมี่ยงเยอะ จะยะเยอะบ่
โดยสบายดีเด้อ
เลย เปิดมาก็กินรถเนาะพี่น้องเนาะ เลยมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ เนาะจะเมี่ยงเยอะจะยะเยอะ แม่นบ่แม่น
แม่น
ไอ้เนาะเจ้าเนาะ
โอ้ยไปได้เบิดได้ข่อยก็ได้
ตายรถคักนั่น
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
ดูไปเรื่อย
อืมสบายดีเด้อบัดสุขุทุกคนเด้อ
สบายดี
เจ้า
มาเด้อพี่น้องเด้อกินส้ม
สบายดี
ๆยกหนึ่งได้ไหมกินน่ะยกทองได้น่ะ
โดย บ่
บ่
ยกแรกแกงหน่อไม้
อ่า
เฮ้ยอัน
เอา
เบิดเด้อบ่
เบิดเบิดแล้วเจ้าบ่อยู่
ตายบ่ได้
อืม
แกงพวกแกงไม่ได้บ่
สบายดีล่ะสบายดีเด้อ
อืม
เออเจ้าเจ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าตัว
มาได้บ่ดีเว้ย
ถามเจ้าเจ้าบ่อยู่
ตั้งแต่ ได้รถ
ไปโหลดคลิป
แม่นตั้งแต่เพิ่นน้องเพิ่นได้รถจักรใหม่ไปแล้วข่อยก็บ่ได้มาเลยเลย
โดย
มาอยู่มารีบๆเคียงๆฮะบ่ได้มาฮอดพี่
เรียบเรียบเคียงเคียง
จ้องจ้องมองมองบ่
เออ เออ
จ้องจ้องมองมองอยู่
พี่น้องเอ้ยเนาะ
เออเนาะ
เจ้า ว่าได้ได
ว่าว่าเรื่องรถข่อยก็ลืมได้ได้บ่สองเดือนเนาะ
ได้แล้ว
อ่าลืมป้ายมาให้น้องรถ
โอ้โห
<laughs> ป้ายรถได้
เอ
เออแม่นแม่น
บ่ได้ไปถามเลย
อ
แม่นแล้ว
อืม
โดยโดย
เพิ่นว่าประมาณสองเดือนเพิ่นว่าเจ้าของห้าง ตายเพชรแท้
อืม
มันคิดว่างบางคุณกับเพชรเนาะ
เออ มักพริกชาติใดในโลกนี่สิบ่เผ็ด <laughs> มีอยู่บ่มักพริกบ่เผ็ด
มีเล็กพริกหยวกเด้
อืม
เนาะ
โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ มีหยังก็ล่ะเว้าใหม่เว้าให้อ้ายฟังอ่ะลองลองเฮ็ดเลยเฮ็ดเลยเฮ็ดซิมเจ้าเว้าน่ะ มีหยังอะระอะระตุมเป็ดเอาใหม่ดู เอาใหม่ดูนะ
รุดมือเลย
อ่ะลองมาหนึ่งสองสาม
โอ้ย
ได้อยู่บ่
เอาพันเลยซับ ซับ
เอาอืม
พอเด้อ ซับ
อะไรตุ้มเป็ดคือหยังเนาะ
ฮู้จัก
ไอ้นาสัมเป็ด
อะระชัมเป็ดเอ็ด
เว้าหยังกิน
อีนากละ ไอ้นาจิยาบเออ
เอาทิ้งชุบ
เออเป็นเล่น
ทิ้งชุบ
อ่า
ว่าง่ายคือเฮาแต่ยังน้อยกะ มึงแบกูกำอย่างว่านี่นะ
มึงเบกูกำ
ประมาณนั้น เนาะเอาเห็นบ่เสือเออ
อืมกูตัดป่ะ
เด็กตัดนี่เออแบที่นี่มันกระลาดไปตัด
อ่ะประตูนมา เอ้ เรียบร้อย
กักกักกัก
ประมาณนี้
เพิ่นยังกันอยู่พี่
ฮะเอิ้นแบบใด
อืม
อ๋อ จำแบบคือ
น้องตูนขอโทษนะโทษนะมาหนึ่ง เออมาหนึ่งสองสาม
โอ้เจ้า
เท่าเท่าเท่าเอาไหมเอาไหม
เอาอีก หนึ่งสองสามอ้าขอชนะ
โอ้ย
มาเลยสี่คนเจ้าน่ะ
สู้ไปเลยไป
มากับข่อยมา
อ่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอ้าเห็นบ่
หนึ่งสอง เอา
กวดเรียบเลยสามคนนี่
ลงนี่ลงนี่อ่ะ ลงนี่ บ่ได้เด้บ่ได้เด้เพ่เขาชี้บ่ได้เด้
บ่ สิ
กวดเรียบเลยบ่เนาะ
กวดเรียบเลยฟาดเรียบเลยเด้อหนึ่งสองสาม ว้า
นี่ อย่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มไหม้รถเนี่ยนะ
เริ่มไหมไปนี่นะ
เริ่มไหม
ตายยังน้องเมฆค่อยบาทนี่
เอา เริ่มไหม้รถคำนี้นะ
ตาย
บัดนี้คอยสิแก้มือ
ขาแข็งเลยนี่เนาะ
เรียบร้อยป่ะ
มากินชมกันไหม
โอเคโอเค เพิ่นจดเปอร์เซ็นต์ได้ละ อืมโอเคโอเคเดี๋ยวถ่ายห่างก็ได้จะหาลงไป
ได้ได้ได้
มาเบิดแล้วล่ะบ่ตั้งในมุงในบ้านเบิดเลยบ่ ถ่ายอยู่ห่างจักหน่อยเดี๋ยวจะไป
ที่ดินบ่
แม่น
โอ้พี่น้องนี่เนาะ
ของเราเองบ่บ่เตีย
แม่น
เอามืองามยามดีแล้วเราให้เลยรอบก่อนเลย
อื
ผัวเราให้เลย
ม
อืม ในห้องท้องแตกแล้วก็ได้เนาะ
โดย
เมน้องกุ้งนางพี่น้องเอ้ย
ชื่อดิน
อ่าตั้งแต่บริเกินบ้าเกินตั้งแต่ก่อนๆผม
ชื่อดินให้เรา ขี้มูกแตกว่ะ
บริบัติผู้ใหญ่มาทางบ่อเตียงบัดนี้
ได้ยอดบัดนี้
อ่าก็ดีแล้วอ่ารอชมพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
รอชมน้องคลิปบ่อเตียงเราสิเป็นได้ใด
โดย
สิบ่
ยังอยู่ในเฮือนชานเราครับ
สิบ่ดิ้นหรือกระทึกไปบ่
อืม
มีแต่ดินนะบ่เจ้าตอนนี้
เฮือนชานเราคนนี้เติมแต่งเล็กๆน้อยๆนะแต่งหน้าทาปากนะ
แต่ว่ายังบ่ครบลงเนาะยังบ่ครบยังบ่ครบ
งามในเรื่องบัดนี้
อืม
แม่มาดิ
กินอยู่ <laughs> คือยังก็เติงนะ
จะให้เฮ็ดไปท่านแต่หึงนะเด้
เออ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเอา กดกุบเบียดก่อน
คำคำบอกว่าก็บ่จับให้ดีหมู่เนาะ
อืม รังแคคู่เงี้ย
อืมน้องเฮาอีกแล้ว
บ่มีดอกเห่ารังแคนะคนน่ะ อืม อืม เจียวบ้านน้องตูนก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
บาจัน น้องตูนมาก่อนเนี่ย
แม่น อืม
หืม
เดี๋ยวให้เจ้าเห็นกันนี่เด้
เป็นไง
เอาขอชื่อหน่อไม้ซอยน้องน้อยเพิ่น
อืมแล้วให้น้องคนมาแกงบ่
แกงแกงให้กินว่ะ
อื
เราถือหิวเข้ามา
ม โดย
รีบเข้าในเฮือน กลับออกมายกถ้วยแกงหน่อไม้ออกมาเลย
เออ
เฮ็ดแบบนั้น
จุดได้น่ะ
จากแล้ว
ช่วยแท้
เชกเอาบ่หรอวะ
รุ่นเชคอะ แซ่บอยู่บ่ถามดิ
เชกเอาได้ แซ่บอยู่
อื
แต่จำคนกินจางนะเข้มนิดนึง
ม โอ้
แล้วบ่เตียงเนี่ยพอดี
ได้อยู่ชุมเฮามันแข็งอยู่แล้ว
อืมซุมซุมเฮาน่ะสายแข็งสายเก้นะว่าได้กะ ทำพี่ปอบก็ออกออกแข็งละ
มึนบ่ล่ะ
<laughs> บอกพี่ปอบลูกตูนญาติเด้อ
มีบ่น้องแถวเหนือพี่กะ พี่ปอบ
จักเด้น้องยังไม่เคยเห็น
อืม
แต่ได้ยินเพิ่นเว้าอยู่บ่
พี่ปอบเข้าคนอีหยังสินะ บ่มีเนาะทางนี้เนาะ
บ่มี
เพราะว่าเพิ่นอันนี้เด้เพิ่นนับถือ ศาสนา
น้อง <coughs> บ่
เยซู
บ่ถือ พญาผีคือกันพระเยซูต่างหาก
ศาสนาผีต่างหาก
แม่น
ศาสนาคริสต์ต่างหากโอ๊ยตาย
ของน้อง
<coughs>
ของน้องอีพี
ขอโทษ
โดย
ผีผี
ไปได้ดูเฮือน ย่านผีเนาะเฮ็ดบ่ยาก
เนาะ ไปนี่
เออ
หาทางไปดูได้
แล้วจริงจริงจริง
ไปดิ
ไปเอาเลยเฮ็ด
โอ้
โอ้ย
ย
เจ้าจะคิดว่าก่อนสิถึงเจ้าไว้น่ะ
น้ำกันดีได้เลย
ผมยังสนับสนุนอยู่
ตัวแหละ
เบอร์บ่ได้เรามีรางวัลให้อยู่
อ่า ไปไปน้ำน้ำเถื่อนมีน้ำบอกน้ำมันไปน้ำข่อยโลก็บ่มีไปใช่ไง
มีอะไร
เจ้าเห็นนี่นี่
นก มีอยู่เรามีให้ข่อยอยู่
เจ้ารถใช่บ่ตูน ไปน้ำข่อยเบิดปีที่ชาติบ่มีรางวัลให้ข่อยเลย
เอ้ ย
เด้อ
ไปน้ำเบาลีมือเดียวมีรางวัลให้แหละ
นั่นนี่แหล้วเพิ่นบอกอยู่
อื ม น้อยใจได้อข่อย
ใจใจจะน้อยใจก็มีอยู่ ให้เอ้ย เพื่อนยังเพชร เพชรน้ำเพชรน้ำตาจนไหล
โอ้ย
ใช้อือฮอดใส่ได้อันนี้
น้องน้องตุนน้องตุนหาหน่อยกว่า น้องกระยังกระโต๊ะ
เสียงกระโตะวิ่งให้ก็ได้สิบเปอร์เซ็นต์
เอาคือว่าออกกูกี่
ตัวนี้ตัวนึง
โอ้ยจะพอ ยาจะได้
อืม
โอเคสนใจเนาะ เรียบร้อย
มาจ้ะ
คือบ่าคือบ่าหรือเพชรเลย
เฮ็ดอะไรบาท ทำทำต่อ
ให้แต่บ่ของขวัญผู้ชายล่ะ
ยังยังยัง
ยังอยู่
บ่พ่อบ่ตัวเองเลยยัง
เอาเลย
ท่านได้ไปนี่แหละ
บ่ทัน ยังไปบ่ฮอดจอดบ่ถึง
ข่อยก็ยังบ่จักแต่เพิ่นจักเขียวไปให้ไผเขาบ่ฮู้เลยเดี๋ยวนี้น่ะ
อื
อื
อืม
ม
ม
นี่มันดี
อืม
เผ็ดเลย เครื่องนี้ดิบัด
เด้อพี่น้องไอ้ขออนุญาตเด้อ
ตอนกินคือว่าแซ่บบ่แซ่บ
ครั้งแรกอันนี้เนาะได้นั่งกินนี่เนาะ
อืม
อืม ครั้งแรกครั้งแรกได้กินเฮือนน้องตูนกินเฮือนน้องตูน
กินกิน
เพื่อนน้องยังอยู่
ตาย เออน้องตูนไปเฮือนนอนบาดนี่กินเฮือนน้องตูนมาใช่
เนาะตายคักบาด
เบิดบาทเบิดลำใส่จ้ะ อืม
ชงยัง โอ้ยเนาะ
เอ้
เซเว่น โอเคบัดนี้ไปก่อนเด้อค่อยไปก่อนเด้อบัดนี้เพิ่นมาเอิ้นเด้อ ไปซื้อที่ให้น้องกุ้งนางก่อน
อื
เพิ่นมาครบแล้วบ่
มาละ
ม
เอออ่ะ เนาะเริ่มขบวนการเฮา
ยุติธรรม
ขอบใจหลายๆเด้อน้องเด้อ
โดย
ขอบใจคือกันเด้อ
โดยทั้งแกงน้ำ
แซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลาย
แซ่บแซ่บแซ่บ
แกงหน่อไม้สู่กินแล้วก็อันน่ะแกงส้มสู่กินพี่น้องเนาะ
ขอบใจสมุกม่วงไงล่ะค่อย
อืมสมบักม่วงกับบ่แม่นของน้องเด้อของ
อ่าแซ่บ นะ
โอ้
ของไผซะ
ของอายคือกัน
อ๋อกะยานะเกิดเป็นนัวของน้องบ่
อ่า แม่นแม่น
แหมคือเก่าเนาะ
อ๋อน้องก็กินคือกันเด้
เออเอาขอบใจทั้งสองจ้ะ
โดยโดย
เออเนาะ
ในนี่ได้เพิ่นบ่ได้ไปนำนำมือกะเป็นในนี่โลด
เปิดอ่ะ
อ่า
เออ
มันเป็นไปได้ไรคนเฮา
เป็นได้ เจอที่ว่าจะเท่าหน่อยนี่มีรถนี่โทรเฮาบ่รับคืออาจารย์นี่น่ะ
โอ้ย
อ่า
เอาเผาเห็นไหมซะจ้ะ
พังพร้อมสิพังให้พร้อม
ฟัง ฟังมันแล้วรถ
อ่า พังก็บ่ได้เอาเข็มจกขุดอย่าเอารถแมคโครขุดมันจังเลิก
เออ ไม่โคเลยเด้อ
เออมันจังเลิก
ตายคักข่อยเลยนี่
มันจังขึ้นมาบ่ได้หยิกหัวลงก็คักรถ
พอจิพอจิพ่อก็สิกันยัดเลย
บ่ งัดลงอีก
เอ้
อืม
ย
ชาติ เหตุการณ์ลึกไว้ข่อยเลยเด้อ
<laughs>
จานลึก
จะถูกไว้ข่อยนี่
ลักชีบ่
ลักเช
บ่ตุน
ก่อนโดนย้อนย้อนพี่น้องเลย
ไปนะพี่น้องเนาะ
เออไปกันใหญ่ละ
จัก
รั่วละ
บาทนี่
สิย้านหยัง
เออโคตรโก
ไผก็สิตายคือกันนั่นแหละ
ก็แม่นอยู่มันมันฮอดมือมันลุกชายใหญ่ก่อน
เออ บ่จะบ่ได้เกี่ยว
โอ้ย
มื้อตายยามตายน่ะบ่ได้บ่ได้เกี่ยวว่ามื้อนั้นมื้อนี้
เนาะ
น้อยก็ตายได้ใหญ่ก็ตายดี
เฮ้ยปูดน้ำเลยปูดเลยอย่า อันนี้
บ่ได้ดอก
น้องไปถึงหมองไหนคือจังว่าคักแน่แท้
อย่าบ้าอย่าบ้าตาย
<laughs> เปื่อยแล้ว
บ่ได้ทันเท่าเพราะเราเรื่องตายแล้วเนาะ
เออ โอ้
กินน้ำอยู่ตั้งแต่ที่
ย
ทิ้งดีบ่พูดวาสนาเนาะ อมไม่อยู่
อืม
งายหลังชวนมันได้ข่อยลงพี่แล้ว
อืม
อืม
แล้วมุน
หัวลงก้อนเดี๋ยวกูแห้ง
อืม
มุนมุนเบิ
อีกแล้ว
โอ้ยคำตก
ดผักน้องตูน
คำตกถึกพักมันใครอยู่ได้บ่เตียงเอ้ย
โอ้มัน หักน้องต้นยังมาไข่นะนะ
อืม นี่ว่าไปตกมัน ถือกันไม้อันนี้ที่กูลูกเล่เนี่ยแพงแล้ว
โดย
ลูกมวย
พี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่ะ
อามวนซืนโฮเซลอยู่
อ่าพอดี
กระเทิบเนาะ
พัก พักเบรกหน่อยนึงเมื่อกี้นี่ช่วงบ่ายๆมันร้อนเนาะ
โอ้ย
พอดีได้จังหวะเลยพี่น้องกินส้มเพื่อนน้องตูน อ่า
เจ้า
แล้วก็ต้อนรับเพิ่นก็ต้อนรับดีนะ
เจ้า
ทั้งน้องตูนแล้วก็ทั้งอันน่ะน้าชาวเรา
เจ้า
ย่อแกงหน่อไม้มาแต่เฮือนพู้น แล้วก็อันป้าอวยพรบ่เป็นแล้วก็นึ่งข้าวช่วยร้อนๆแล้วก็อุ้มมา
พด
โอ้โ
ให้อีกเออ
อุ้มมา อย่าเราบ่ได้กิน
ห
เดี๋ยวเราบ่ได้กินข้าวได้
ข้าว
จนบ่ไหวนะพอแล้วอ่ะกินบ่ได้ว่ะ
ตาย เออแหละ
คักแน่ดีดอกเนาะ
อ่า โอ้เห็นใจนั่นเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าน้ำน้ำใจเพิ่นงามอีหลีเนาะ
คักคักเลยนี่ โดยน้ำจิตน้ำใจเนาะ
น้ำใจประเสริฐอีหลีพี่น้องเอ้ยอ่าสุดยอดสุดยอด
ไปไปไปได้ที่เจ้านั่นไปไป
เนาะไป
ไปไปไปก่อนมัน
พี่น้องไงเนาะยันเพิ่นถ่าล็อกเนาะ
ขอบใจหลายๆเด้อน้องตุนเด้อโอ้ขอบใจ
ขอบใจคือกัน
กันคือกันเด้อ
ขอบใจ สุขมานร่ำรวย
อ่
ร่ำรวย
อ่
า
อา
า
สาธุ
ยุมั่นขวัญยืน
โดย
ร่ำรวยร่ำรวยรวยแล้วกลับมาปันกันเนาะ
ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองเด้อ
ไม่ยังก็
ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองผมเอาได้ตัวนี้ปุ๊บ
ไป
อ่า
เออ
ไป
ใส่ใส่มาใส่กะอบอุ่นนะ
เอาชะบ
อึ๊บโหดแท้
ก็ยังเปิดกล้องอยู่เลย
ขนาดขนาดบ่ได้ไป
ฮะ อ่ะเปิดเลยนะจะเอานี่รถนี่นี่
นั่นนะ เออบ่ได้ขนาดบ่ได้ไปนำกัน
เอาไหมฉัน
เมื่อวานนี่นะ
เอาไหม
เออ
โอ้ย
เว้าลายกันเนาะ คนไปชั้นสิเตี้ยจังน้อยนึงก็เว้าลายแท้
โคตรโคจะฆ่ากันแท้ๆได้เดี๋ยวนี้บ่ได้ได้ไปกันมื้อ้เดียวนึงได้เดี๋ยวนี้
ไอ
ใช้เบิ่ง
<laughs> เออไปใช่ โอ้ย บาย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 
ไปเด้อพี่น้องเด้อ
ไปน้องตูน
เฮ็ดหยอกกัน
อ่า
บ่นัวหัวม่วนพี่น้องเอ้ย
ไอ้เพราะว่า
อ่า
โดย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  มันบ่ได้มาแต่ดนอะไรกัน
เนาะโอ้
พาให้น้องเพิ่นพารอบบังเฮือนก่อน
มีได้ของได้อันนั้นน่ะดิเอ็น
จักหน่อยเป็นอะไรอยู่ในใดนี่เนาะ
เอาคำมากำเฮ็ดนั่นเดือก็กอยปูนแล้วก็พุ่นละขึ้นพุ่นละ
อยู่ ก่อยแล้วบ่ก่อเลยแล้วบ่ เออโดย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  อ่าอ่ะเอาน้องรบกวนหนีบไม้หน่อยสักหน่อยนะ ป้าเจ้าพี่น้องอ่ะสร้างเพิ่นไปใช้ฉันน้องคือบ่บ่เห็นมามัน
โอ้สร้างเพิ่นคาคาเวียกคือกันแบบช่วงนี้งานดองหลายเด้
แม่นแม่นแม่น
<laughs>
เนาะ
โดย
อ่าเห็นนำทางนี่ก็ ผู้เศษผู้สาวโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยบ่นักอีหลีอันนี้พังเบิ่ง
เนาะ
ฮึบอืม
โดย
ป้าเฮ็ดคักเฮ็ดแน่ดีโลอันนี้เนาะ
<laughs>
เป็นดินจี้
โดย
พี่น้องดินดินจี้สองสองก้อนบ่ขนาดสองก้อนติดกันเลยเด้อขนาดก้อนเดียวบ่หรือก้อนใหญ่บ่
ก้อนเดียวโดยก้อนใหญ่
ก้อนเดียวแต่ก้อนใหญ่เนาะ
แม่น
อื
มันมีก้อน
ม
ใหญ่กับก้อนครึ่ง
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยมีอ่ะพะพะอายะละเนาะป๊าดคือสิหนึ่งเดียวในบ้านนะไอ้เบิ่งนี่เนาะ
<laughs> โดย
สิใหญ่กว่าหมู่ที่เพิ่นซอยนี่พี่น้องเอ้ย
แม่น
อ่ามีจักห้องหนึ่งห้อง
สอง
สองสามตัวใดห้องเนาะ
ต้น
ตัวนี้
โดย
เอ่อเจ้าเลือกเองบ่
แม่น
คือมักข้างนี้
เพราะว่าจักก็บ่รู้คือกันแต่ว่ามักทางนี้หลายกว่า
มักข้างนี้อ่าโอเค
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็สิกั้นอีกบ่นี่
แม่นเป็นห้องโถงห้องแบบบ่ได้กั้นปะแบบแบบนี้เลย
ห้องรับแขก
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะงามงามงามเป็นดินจี้เป็นดินจี้นี่มันแพงนะพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าดินคุณภาพเด้ดินดินดินแข็งอ่าทางนั้นแหละตัวนี้ห้องไผตัวนี้เนาะ <coughs> ตัวนี้ห้องพ่อแม่
โดย แม่น เป็น ห้องพ่อแม่ โดย
ตัวนั้นเด้ทางนี้
ทางเรือนครัว
อืมเฮ็ดสองห้องหนึ่ง
โดย
กั้นออกมานี่เป็นเรือนครัว
โดย
ป๊าดเด้อผู้ใดออกแบบให้นี่เฮ็ดซั้นน่ะ
เอ่ออ้ายจอยเพิ่น
ทางบ่าวจอยเนาะบ่าวจอยฉันก็ชื่อช่องแล้วนะ
โดย บ่าวจอยชนบทลาว
บ่าวจอยชนบทลาวเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยลาวทางช่องเพิ่นคนเดียวบ่รับนี่
แม่น
รับเฮ็ดแล้วเพิ่นมีครบเบิดแล้วบ่อันที่เพิ่นว่าหรือว่าแนวใด
โดย เพิ่นก็ถ้าว่าสมมุติได้ยินเพิ่นเว้าอยู่ว่าทางใดอยากสมทบนำก็ได้คือกัน
เออๆๆแต่ว่ามีทางทีมงานชุมมานี่อยาก
โดย สม
มีผู้ใหญ่เพิ่นอยากช่วยเจ้าก็ช่วยมาได้
โดยแม่น
อื มอืมๆ
ได้คือกัน
พี่น้องเอ้ยบ่าวจอยเพิ่นออกแบบให้
โดย
หรือว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น
อันนี้บ่ส่วนหลายคือสิแม่นอ้ายจ้อยเพิ่นออกแบบมาให้เพราะว่าเพิ่นก็ต้องแบบก็จักน้องสิว่าแบบใด <laughs>
เพิ่นเออๆๆเอาๆๆย้านว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นออกคุยกับบ่าวจอยเพิ่นก็น่าสิคุยกันติ
แม่น โดยแม่นแล้ว
ว่าต้องเฮ็ดแบบนี้แบบนี้แบบนี้เออแล้วก็บ่าวจอยเพิ่นมาบอก
แม่น โดย
เออๆๆเพิ่นประสานงานกันผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ไส
<laughs>
อยู่เจ้าจักอยู่บ่
ต่างประเทศบ่คือสิแม่น
เพิ่นอยู่ต่างประเทศรู้จักชื่อเพิ่นบ่
บ่
เออๆๆๆพี่น้องเนาะโอเคโอเคเฮ็ดอันน่ะป้องจ้องป้องบ่นี่
<laughs>
ฮะ
เพิ่นตอนเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นเอาไม้ก่ายเด้เพิ่นก่อทางเทิง
โอ้ยังสิใส่อยู่ติคือเดี๋ยวบ่ไว้จงป้องช่องหากัน
โดย <laughs>
เจ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
อันทรงมันเป็นแนวใดอันนี้เนาะ
เพิ่นว่าทรง
หลังคา
ทรงโมเดิร์นว่ะ
ทรงโมเดิร์นบ่
โดย
ทรงโมเดิร์นมันสิเป็นแนวใดจักต้นในทั้งเบิดนี่
สิบแปด
สิบแปดต้นพู้ป๊าดโต
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าทางทีมงานเรานี่ยังบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อได้ใหญ่ส่ำนี้แล้วก็ดินจี้เนาะ
โดย
ดินจี้อีกซ้ำอ่าเบิดงบไปเท่าใดนี่รู้อยู่บ่
<laughs> น้องก็
อืมบ่รู้เทื่อ
ยังบ่รู้คือกัน โดยเพราะว่าหลายเด้
<coughs> หลายหลายหลายเราซื้อมาเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยเนาะ
โดย
อ่าเพิ่นก่อก่อนได้พี่น้องเอ้ย
ก็ซื้อหลายคือกัน แม่
ก่อก่อนแล้วจั่งเฮ็ดหลังคา
แม่
เนาะ เออ
เพิ่นกำลังต่อเสาอยู่เด้
โดยโดย เอ่อ ออกไปทางนั้นบัดนี้เนาะ อืมห้องน้ำห้องในเนี่ยเฮ็ด ยังสิเฮ็ดนำหลังบ่
คือสิแม่นเฮ็ดโดยเฮ็ดนำหลัง
<coughs> อืม
นอกอะ
คักแน่อีหลีนี่พี่น้องเอ้ย อ่าจักเม็ดคูณจักเม็ดก่อนเนาะ
เจ็ดคูณสิบห้าบ่
เจ็ดคูณสิบห้าเมตร
โดย
อ่าเจ้าสิว่ายาวอันนี้ก็เป็นห้องน้องเพิ่นเนาะ
โดย <laughs>
อ่า อ่า คักๆๆพี่น้องเนาะเป็นจักจักมื้อจักวันแล้วเพิ่นเฮ็ดมาเริ่มเฮ็ดมานี่เจ้าจื่ออยู่บ่
โอ้เพิ่นเริ่มเฮ็ดบ่
บ่แม่นสองเดือนแล้วบ่ สิฮอดแล้วบ่จักบ่
ยังบ่ฮอด
เดือนปลายเนาะ
โดยแม่น
เฮ็ดเฮ็ดหยุดๆนะพังว่านี่
โดย
อื
แต่สร้างเพิ่นก็เฮ็ดไวได้
มๆๆ เฮ็ดไวบ่สร้างบ้านใด
โดย บ้านท่าโค้ง เพิ่น
บ้านท่าโค้ง
โดย
อ่า
ไกลไกลขัวไปหน่อยหนึ่งหั้นเด้
อ๋อโดยโดยโดย
แม่น
น้องรู้อยู่บ่เท่าใดเพิ่นจ้าง
ราคาบ่
เจ้า
โดยรู้อยู่
เพิ่นเท่าใด
เพิ่นบ่ได้มารวมแบบเพิ่นเฮ็ดเป็นทีละขั้นทีละขั้นก่อนหั้นนะ
อ๋อ
โดย
ตั้งเสานี่เท่าใด
ตั้งเสาสิบปลายล้าน ตั้งเสาก็
สิบปลายล้าน
โดยสิบสองล้าน
เสาเทคานพร้อมบ่เพิ่นก่อแอวไว้พร้อมบ่
แม่นแม่นก่อแอลพร้อม
ตั้งเสาเทคานนี่สิบสองล้าน
โดย
สิบสองล้านสิบสองล้านนี่ประมาณ
สองหมื่นบ่
บ่ฮอดติ
บ่ฮอดบ่
บ่ฮอด สิบล้าน ฮอดบ่
ก็ใกล้ๆหั้นแหละ
เอ่อหมื่นหนึ่งมันหกเออแม่นแล้วเนาะเออแม่นอยู่แม่นอยู่แม่นอยู่อ่ะสองหมื่นเนาะ
โดย
ประมาณสองหมื่นพี่น้องเอ้ยพวกก่อนี่ได้ใส่เพิ่นว่าเท่าใด
ก่อนี่บ่ สิแม่นสามสิบล้านบ่
สามสิบล้านพู้น
โดยเพิ่น เพิ่นต่อเสาให้พร้อมเลย
ยังสิต่อขึ้นอีกบ่นี่หั้นน่ะ
บ่ต่อหั้นเด้หมายเพิ่นต่อแล้วตอนทำอิฐหั้นมันมีอยู่ครึ่งหนึ่ง
เออ
แม่น แล้วเห็นบ่ไอ้ไม้ตัวเขาต่อหั้น
อาๆๆๆๆเอาเพิ่นต่อต่อเสาขึ้น
โดย
เอ ก่อแล้วก็เทพื้นบ่
โดยคือสิแม่นบ่
แล้ว แล้วก็โบก
โบกต่างหาก
โบกต่างหากอีก
โดย
ปาโธ่ สามสิบล้านนี่ก่อที่ชื่อบ่หรือว่า น้องก็บ่รู้ละเอียดปานใด
โน แม่น
<laughs>
ก็คือสิแม่นก่อฟ้าซื่อๆแล้วว่าแล้วก็คือสิแม่นเทพื้น บ่
มันต้องโบกพร้อมติบ่
บ่
ปาโธ่สามสิบล้านนี่ เป็นเงินบาทเท่าใดก็ฮะ เอ่อ เท่าใดเนาะ
<laughs> เอ้าน้องไปถามอ้ายบ่แม่นห้าหมื่นบ่
<laughs> แม่นบ่ห้าหมื่นเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอ้าเอ้า
บ่แม่นบ่
นี่รู้อยู่นะซั่นนี่ฟังมาเบิ่งกันเด้อ
ไผ
อืม อืมสามสิบล้านนะ
กลัวเนาะ
แม่นบ่ เออสี่หมื่น สามสิบถ้วนบ่
บ่สามสิบล้านถ้วนแม่น
สามสิบล้านถ้วนเนาะโอเค เอ่อประมาณสี่ สี่หมื่นปลายจั่งใด โอเคสี่หมื่นเจ็ด
โดย โดย
ราวๆนี้เนาะ
โดย
เอ่อตะ สี่หมื่นเจ็ดพันก่อซื่อๆบ่ว่าติเฮ้ย คือว่าเรือนมันกว้างเนาะ
แม่น
เรือนมันกว้างแล้วก็ซอกแซกแล้วก็หลายห้อง พี่น้องห้องนั้นห้องนี้อีก เออเออเออ ยังเฮิงเติบอยู่ดอกเพิ่นสิได้อยู่นี่เบิ่งแล้วก็ได้
โดย
เออไปๆน้องไปพี่น้องให้พาให้ น้องเพิ่นพาเบิ่งเรือนหน่อยหนึ่งเพราะว่ามาเรื่อยอยู่แต่ว่าก็ยังบ่ได้มา อ่าเยี่ยมชมเบิ่งว่าลีก็ได้เนาะ
โดย
เออเอาโอเคมีแต่ว่าอ้ายไปป้าก่อนเด้อสบัดนี้เด้อ
โดย
โดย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 ยินดีนำหลายๆได้เรือนหลังใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยขอบใจ
อ่าโตเออเอาเอาสบายดีเด้อน้องเด้อ
โดยสบายดีเด้อ
เจ้าเจ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ครับ โอเค บ่ได้ไปทางใดบ่น้องก็ได้
โดย
อยู่เรือนนี่เนาะโอเคโอเค อ่าโตอยู่ติดกันกับเพื่อนแม่ตู้นี้อันนี้เนี่ยเจ้าห้องเรานี่แหละ
คือสิแม่นของนาย
นาย นายนี่แม่ตู้บ่
คือสิแม่น
แม่เฒ่า เออแม่เฒ่าแม่นแหละ โอเคโอเคเนาะ อ่าไปพี่น้องเอ้ยพอดีก็มากินส้มกินแซวเพื่อน เอ่อน้องตูนแล้วก็แวะเยี่ยมชมเบิ่งอันน่ะ เรือนเราหน่อยหนึ่งเนาะก็ถือว่าเป็นบ้านใหญ่เนาะหลังใหญ่ที่ที่สุด ในหมู่บ้านนี้เนาะตามที่บ่ลีเบิ่งนี่เพราะว่าบ่มีเรือนไผ หลังใหญ่ส่ำนี้เลยเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเอ่อ ปึ๊บใช้มันก่อน เอ่อฟึบอ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะเอาสำหรับคลิปนี้บ่ลีเองขอตัวลาพี่และน้องไปก่อนให้อยู่ดีมีแฮงเจริญในศีลในธรรมเบิดสุขุทุกคน สบายดีเด้อไปไวมาไวพี่น้องอย่าพาไปทางอื่นอีกเนาะโดยโดย